สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Thesis Cafe นะฮะ อยู่ที่พัทยานะ วันนี้มาจัดชุดเซตไลฟ์นะฮะ นอกสถานที่ถึงบ้านลูกค้านะ ตรงนี้เป็น ร้านคาเฟ่ของลูกค้านะครับ ที่เดี๋ยวผมมาแวะกินกาแฟสักแป๊บหนึ่งนะ ต้องบอกว่าบรรยากาศในร้านเนี่ยดีมากๆครับ แล้วก็น่านั่งด้วยนะครับที่ Thesis Cafe นะครับ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาได้นะครับ บรรยากาศดีอาหารอร่อยนะครับ ครับแต่ถ้าอันเนี้ยคือ ถ้าตั้งประมาณเนี้ยมันก็จะได้ประมาณนี้
แต่ถ้าเราจะเอาขอบล่างถึงประมาณนี้
หมายถึงว่าขอบ
ข้างบนก็คือจะเห็นเพดานใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรางัดขึ้นอย่างนี้ กดดิสก่อนอ่ะอันนี้เป็นกล้อง อ่ะมุมประมาณนี้ครับ
ค่ะ
นี่โอเคกด ตรงไม่ตรง ถ้ามันขึ้นเหลืองก็คือไม่ตรง
อืมถ้าเขียวคือโอเค
เขียวคือตรงครับใช่ครับ เพราะนี่เงี้ยนะ
อ่า
อันนี้คือไม่ตรง แต่ถ้าเรา โอเค ประมาณเนี้ยได้ละ เขียว หัวข้อตรงนี้ขึ้นมา มีให้เลือกอยู่เยอะเลยครับ อันนี้เป็น natural อันนี้เป็น
ก็โอเคนะ
อันนี้สีสด อันนี้ standard
คมชัดมากเลยอันนี้
อันนี้เป็นสีบล็อก โดยเซตนี้เนี่ยเราใช้กล้อง Panasonic Lumix จี เก้าสิบ นะครับ ซึ่งเราติดตั้งด้านหลังตรงนี้นะฮะ ใช้เป็น Pana จี เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ชุดเลนส์ที่ลูกค้าถามกันเยอะตัว M นี่คืออะไรนะครับ M เนี่ยจะเป็นชุดเลนส์ สิบสองหกสิบ นะฮะ จะเป็นชุดพิเศษที่ตัว Pana เนี่ยทำออกมาเป็นอีกชุดเซตหนึ่งนะครับ จะได้เลนส์ที่ซูมได้มากขึ้นกว่าชุดเดิมนะฮะ นั่นก็คือ สิบสองถึงหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ที่กันน้ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่เราใช้ในการจัดเซตเนี่ยเราจะใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ Saramonic Blink ห้าร้อย Pro X นะฮะ บี อาร์ นะครับ บี อาร์ R จะเป็นรุ่นใหม่ที่ย่อมาจากคำว่า Recording ได้นะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นชุด บี สอง นะครับ ก็คือจะได้ตัวไมค์สองตัว ตัวรับสัญญาณหนึ่งตัวนะครับ ก็จะมาพร้อม ชุดเซตแบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ อันนี้ถือว่ารับเสียงได้ดีมากนะครับ แล้วส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นจอนะครับ ที่ ลูกค้าเนี่ยสามารถดูตัวเองได้เนาะ อันนี้ก็ ไซส์ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ยกไปไหนก็ได้นะ มันมันง่ายดีนะครับเนาะ แล้วก็ ตัวไฟนะครับเราจะใช้เป็นตัว Night Photo นะฮะ Beauty Set ก็จะเป็นสองชุดแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าให้การกระจายแสงได้ดีแสบตาไหมครับ
ไม่ค่ะ
สบายตานะ
สบายตา
เพราะว่าหลายๆบ้านจะใช้ไฟที่เป็น ธรรมดาอันนั้นก็คือหลักพันสองอันพันหนึ่ง
อืม
แต่แสบตา
ที่เป็นฉากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วแล้วเวลาเราใช้เป็นนานๆคือบางคน อาการมันยังไม่ได้เป็นเลยไงแต่พอใช้นานๆคือแสงมันเริ่มเยอะมันจะเริ่ม แสบตาครับเริ่มเริ่มแพ้แสงบางคนแพ้แสงไปเลยนะ แพ้แสงเจอแสงมากๆนะครับ วิธี เชื่อม TikTok นะแล้วก็ Facebook
ค่ะ
อ่าโดยใช้ โอ บี เอส นะครับก็ดับเบิลคลิกไปที่
ค่ะ
โอ บี เอส อ่า โอ บี เอส เนี่ยเราตั้งค่าไว้หมดละ นะครับภาพขึ้นอย่างนี้เสียงขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
อ่าเรากดปุ่มนี้ครับ Start Virtual Camera อ่ากดปุ๊บ ตรงนี้นะฮะมันจะขึ้นแท็บสีฟ้าแบบนี้
ค่ะ
พอขึ้นแท็บสีฟ้าแบบนี้เราก็ไปกด ตรงนี้ครับ TikTok Live Studio
โอเค
ซึ่งตัว TikTok เราตั้งค่าเป็น Virtual Camera แล้ว เข้ามาก็คืออย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็กด Go Live ได้เลยใช่ครับ เพราะว่า ตัว TikTok เองเนี่ยเราตั้งค่าไว้ให้แล้ว ก็คือตรงนี้ Setting ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ตั้งตรงนี้เป็น โอ บี เอส Virtual Camera แล้วก็อันนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อันนี้ หกสิบ เฟรมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดูว่ามันจะใช้ อ๋อไม่ได้ จริงๆมันมีหน้าเนียนหน้าเรียว ปรับ smooth ได้
อ๋อ
แต่ว่า เขาบอกว่าให้ใช้ ต่ำกว่า สามสิบ เฟรมได้ แต่นี้เขาไม่ยอม
อืม
แต่ใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับ
อ๋อใช้เอฟเฟกต์ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ <laughs> คือ
ไม่ได้เหมือนกัน
คือถ้าจะได้ก็คือเราต้อง เราต้องไม่ใช้โปรแกรมเนี่ยครับ
ไม่อ๋อก็คือไลฟ์ตรง
ได้ตรงใช่ครับ
ได้
ได้ครับอ่าลองปิดดู
ปิดตัวนี้แล้วก็ ไปที่อันตัวนั้นเหมือนเดิม TikTok เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อ่าไปที่ตรงนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนตัว Camera เนี่ยเป็นตัวนี้ เป็น Capture Card
โอเค ค่ะ
เนี่ยครับเห็นไหมมาละ ทีนี้พอพอเราเอาความละเอียดเท่านี้เนี่ย Apply เนี่ยมาละ
ค่ะ
ถ้าถ้าเร็วไปบอกนะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราลองดูว่าตัวฟิลเตอร์จะได้ไหมนะ กดไปที่ตัว Setting เหมือนเดิม
ค่ะ
ไปที่ Enhance อ่าได้
โอเค
ปรับ Smooth ปรับหน้าเรียว <laughs> ปรับ
อืม
ตาโต ปรับได้หมดเลยครับเนี่ย
ปรับได้หมด
ปรับคาง เนี่ยได้หมดเลยครับ
ค่ะ
ปรับสีอะไรเงี้ย อ่าส่วนใหญ่ผมจะเพิ่ม contrast อันนี้ปรับไปละ เอฟเฟกได้ไหม เอฟเฟกได้ ปึ๊บ
มันไม่โผล่มาจอนี้
อ๋อไม่โผล่ใช่ครับ
ไม่โผล่มาจอนี้แต่ว่าคือเราจะดูจากในในมือถือเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แต่เนี้ยมันใช้ได้หมดนะฟิลเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่
มันหลุดไหม
แต่มันไม่เนียน
มันไม่เนียนแต่มันจะคือ
เห็นไหม
หลุด
ใช่ครับ <laughs> ดู
<laughs> มันหลอก
มันลองใช่
มันหลอก
แต่เราก็ปิดเลยเนาะปิด นะปิดไป โอเคแล้วก็
อ๋อแต่สีเขาก็คือเป็นสีจากจากกล้อง
จากกล้องใช่ใช่ครับ
ที่สวย จากกล้องอยู่แล้ว
ใช่ครับ ตัว ตัวไอตัว ตัวนี้ มันใส่ฟิลเตอร์นี้ได้ครับ นี่อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ แต่มันก็ดูออกอะเนาะ อ่ะอันนี้โอเคอยู่ไม่ไม่ค่อยนี่มาก นะครับ
อืม โอเค
อันนี้ของ TikTok แต่ว่าถ้า TikTok อ่ะแนะนำว่า ถ้าไลฟ์อย่าอย่าไลฟ์คู่ เพราะเขารู้
อืม
เพราะ TikTok เขาฉลาดพอสมควร คือไลฟ์คู่ได้ไหมไลฟ์ได้อาจจะไลฟ์ช่วงแรกๆได้แต่ว่าเขาอาจจะเริ่มปิดการมองเห็น นะครับเพราะนั้นถ้าถ้าเราจะไลฟ์อะไรก็คือ
เป็นแพลตฟอร์มไปแยกไป
แยกๆไปดีกว่าใช่อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองว่ามันมันยั่งยืนกว่า อันนี้เป็นอันนี้แค่แนะนำนะ ถ้าเราเอาใหม่ก็บวก add ไฟล์
สามารถเลือกได้หลายรูป
เลือกได้เยอะเลยครับจะเอารูปนี้ขึ้นก่อนก็ได้ นี่ครับ แล้วก็ค่อยเอารูป อันอื่นนี่ขึ้นก่อนก็ได้เราเรียงได้เรียงไฟล์
เรียงลำดับนี้
ใช่ครับ นี่ครับ หรือถ้าไม่อยากคิดมากก็ เอาทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย Open นะครับ โอเค อันนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองไลฟ์ Facebook ดูนะครับ อยู่
ช้าอยู่ ช้าอยู่ กินประมาณตรงนี้ ตอนนี้พี่บอยดูสีอย่างเดียวใช่ไหมคะ สีแบบว่าโอเคค่ะ แต่เหลือเน็ต
โอเคครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าเราตั้งค่าไลฟ์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเราใช้กล้อง Pana จี เก้าสิบ นะครับแล้วก็กำลังทดสอบการไลฟ์อยู่นะฮะก็ต้องบอกว่าสีของกล้องนะครับค่อนข้างที่จะ ตรงและก็ใกล้เคียงมากนะครับเห็นไหมฮะว่าเราตั้งค่าไว้แล้วเนี่ยสีก็จะออกมาเป็นแบบนี้แต่อยากให้ดูนะฮะว่าก่อนที่เราจะตั้งสีแบบนี้สีเป็นยังไงนะครับ อ่ะอันนี้คือเวลาเปิดเครื่องมาสีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือสีที่ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าซื้อกล้องมาสีจะออกมาโทนนี้เลยนะครับแต่ว่าพอเราปรับสี นะครับ ก็จะออกมาเป็นโทนประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับในการตั้งค่ากล้องเพราะว่า เวลาเราซื้อกล้องมาแล้วเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะทำเป็นสีที่สวยได้เลยนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมาตั้งค่าสีต่างๆที่ที่เราต้องการด้วยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าอันนี้เราใช้ตัวฟิลเตอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เราใช้ฟิลเตอร์นะครับ ช่วยมาด้วยนี่นะครับ นี่นะครับ ใช้ทั้งหมดสามตัวซึ่งลูกค้าบอกว่าใช้ สองตัวก็สวยแล้วนะครับก็ใช้ประมาณนี้นะฮะ ตั้งค่าอย่างนี้ไว้แล้วเนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้ไปเลยนะครับก็ อันนี้คือภาพที่ได้นะครับ โอเค โอเคผมว่าสีนี้สวยกว่า มันดูชมพูละมุนกว่า
สีตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่า
ตอนนี้ก็นึกว่าโอเคละ
เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะเหลืองนิดๆแต่ว่าผมไปเปิดตัว ฟิลเตอร์ให้มันไม่เหลืองครับ ขึ้นมา ก็เลยดูเป็นขาว แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเซตจัดเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกล้อง Pana จี เก้าสิบ นะครับก็ต้องบอกว่าปรับผิวนวลนะครับผิวขาวอมชมพูแล้วก็ปรับผิวเนียนเนี่ยได้ห้าระดับนะครับโดยตัวกล้องเองเนี่ยมากับชุดเลนส์พิเศษนะครับที่เป็นชุด สิบสองหกสิบ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆคนจะไม่รู้นะครับว่ากล้องรุ่นนี้กันน้ำได้ด้วยนะครับทั้งกล้องและก็ตัวเลนส์นะครับเพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมนะครับไม่ว่าจะใช้งานไลฟ์งานถ่ายรูปหรือว่างานบล็อกนะครับเพราะนั้นใครที่กำลังมองหากล้องไลฟ์สดอยู่นะครับก็แนะนำรุ่นนี้นะฮะ Panasonic Lumix จี เก้าสิบ แล้วก็ทางเพจของ Boy Photo Trick นะครับมีบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศเรามีทั้งกล้องอุปกรณ์นะครับที่เกี่ยวกับการไลฟ์สดโดยตรงเลยนะครับและก็ยกอุปกรณ์ทั้งหมดนี่แหละไปติดตั้งให้ถึงบ้านลูกค้านะครับอยากได้อุปกรณ์แบบไหนอยากได้การไลฟ์แบบไหนอยากได้ภาพแบบไหนทักมาสอบถามทางเพจได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ความรู้สึกแรกที่เจอพี่บอย พี่บอยเป็นคนคืออธิบายเข้าใจง่าย อธิบายช้าๆไปทีละ step step ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามพี่บอยก็คือเข้าใจง่ายค่ะ อธิบายเรื่องกล้องไลฟ์สด ไลฟ์ยังไงขั้นตอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแบบ เอ่ออธิบาย trick ต่างๆในการไลฟ์ในการจัดแสงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ดีมาก ภาพถูกใจเป็นสีผิวอมชมพูที่เราอยากได้
ใช่
ค่ะ ตัวนี้พี่บอยก็แนะนำด้วยค่ะ ปรับได้หลายแบบเลย
ครับผม
ได้หลายเฉดสี Panasonic จี เก้าสิบ ค่ะ ในตัวกล้องอ่ะ เขาจะออกเป็นโทนเหลือง แต่เราอะอยากได้เป็นขาวอมชมพูก็ให้พี่บอยจัดปรับเซตให้ค่ะ
ครับผม อ๋อ
เกิดว่าเห็นพี่บอยบอกว่ามีดูแลหลังบ้าน ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจตรงไหนก็เดี๋ยวให้ทักถามได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็มีการอัดวิดีโอไว้ ถ้าเกิดว่าในวิดีโอไม่เข้าใจก็อาจจะทักไปถามพี่บอยค่ะ เป็นร้านกาแฟด้วย แล้วก็ข้างหลังบ้านเออคือไลฟ์ขายในบ้านไม่ได้เปิดหน้าร้าน แต่หน้าร้านจริงๆก็จะเป็นร้านกาแฟค่ะ
อ๋อ อ๋อครับผมซึ่งผมกินแล้วแหละเข้มหอมอร่อยครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
Nitecore บี บี ทู Electronic Blower เครื่องเป่าฝุ่นแบบชาร์จไฟได้นะครับ ออกแบบมาสำหรับเป่าฝุ่นทำความสะอาดบนอุปกรณ์ถ่ายภาพ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะ อย่างเช่นแล็ปท็อป คอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ดนะครับ ขจัดฝุ่นบนหน้าเลนส์ของเรานะครับ เซ็นเซอร์รับภาพ ช่องมองภาพนะครับ และที่สำคัญพกไปได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ